คดีของน้องแตงโมเป็นคดีเดียวนะครับ ที่ผมบอกได้เลยครับ โอ้โหมีแต่ ไม่มีอะไรนะครับ ที่ไม่เป็นข้อพิรุธ ไม่มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยนะครับ โอเคค่ะ นะครับ แล้ววันนี้นะครับจำได้ไหมครับ ทนายความนะครับ บางคนออกมาบอกว่านะครับ ออกมาบอกว่าอะไรครับ บอกว่า เดี๋ยวนะครับ หลังจากที่ศาลตัดสินเนี่ยนะครับ ศาล ตัดสินแล้วเนี่ยจะปิดทุกประเด็นนะปิดทุกประเด็นข้อสงสัยนะครับ หลังจากที่ศาลตัดสินแล้วนะจะปิดทุกประเด็นข้อสงสัย ผมถามเลยครับ ตั้งแต่ศาลตัดสินมาวันที่23เนี่ย23พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ปิดทุกประเด็นข้อสงสัย หรือเปิดพิรุธข้อประเด็นทุกอย่างที่ประชาชนสงสัย นะ ปิดทุกประเด็นที่สังคมและประชาชนสงสัย หรือเปิดข้อพิรุธทุกประเด็นที่สังคมประชาชนและสังคมสงสัย มีอะไรบ้าง ที่หลังจากคำพิพากษาแล้ว สิ้นสงสัยของประชาชน หรือ หนักกว่าเข้าไปอีก มีแต่คำสงสัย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  มีแต่เรื่องสงสัย ไม่มีเรื่องอะไรที่ หายสงสัยหรือนี่เลยนะครับ คนกอดกันบนเรือผมไม่สงสัยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้คนเรามันไม่มีความละอายผิดกันโต้งๆนี่แหละครับ ใครจะทำช่วยกันแตงโมจนฝ่าคนชั่วจะเข้าคุก คือผมว่านะครับ มันไม่ได้ทำกันโต้งๆหรอกครับ จริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นนิสัยของมัน มันเคยทำแบบนี้มา แต่เมื่อก่อนเนี่ย นะมันไม่มีโลกโซเชียล มันไม่มีโลกสื่อสาร ประชาชนยังเข้าถึงข้อมูลไม่ได้ ประชาชนยังไม่สามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ ประชาชนไม่สามารถออกมาติดตามได้ พวกมันก็คิดว่าพวกมันทำอะไรก็ได้ นะอยากจะบิดเบือนอะไรก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ มันก็เลยติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานมาหรือเปล่า แต่พอมาในยุคนี้มันลืมไปไง ว่าประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลแล้ว ประชาชนสามารถเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนก็ได้ ประชาชนสามารถหาข้อมูลกันได้อะไรกันได้ มันลืมนึกไปไง นะมันยังเป็นพวกไอ้โบราณอยู่ คิดว่าจะทำอะไรก็ได้ มันคิดว่ามันเป็นข้าราชการเหมือนกับข้าราชการสมัยก่อนนะเป็นข้าราชการแล้วตัวใหญ่นะเป็นข้าราชการแล้วแม่ง กล้ามโตนะพูดกับประชาชนยังไง กูมึงอย่างเงี้ย ประชาชนก็ต้องพูดมันครับผม แต่มันพูดกับเรากูมึง นะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วไง มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ทำไม่เนียนด้วยครับ ทำไม่เนียนนั่นแหละแล้วมันคิดว่าสิ่งที่มันทำน่ะจะไม่มีใครเอาผิดมันได้ไง ผมถึงได้บอกไงวันเนี้ย DSI ต้องทำให้เป็นบรรทัดฐาน เพราะถ้า DSI ทำเป็นบรรทัดฐานปุ๊บอีกหน่อย นะเจ้าหน้าที่คนที่จะทุจริตแบบเนี้ยที่จะเอาเขาเรียกอะไรกฎหมายแบบเนี้ยมาช่วยเหลือพวกพ้องมันจะทำไม่ได้แล้วมันจะไม่กล้าทำ ขนาดจูจับได้แล้วว่าผิดมันยังทำตัวไม่สนใจ ถูกจับว่าผิดมันยังทำตัวไม่สนใจเพราะมันยังไม่ถูกดำเนินคดีไงเพราะมันยังไม่ติดคุกไงมันก็เลยหน้าด้านไง โกหกตอแหลแถไปอย่างนั้นไอ้พวกนี้ก็ต้องบอกไง ต้องเอามันเข้าคุกต้องเอามันออกจากราชการ อย่าให้มันได้บำเหน็จบำนาญอย่าให้มันมารับราชการต่อไป ทุกอย่างมีแต่ช่องโหว่แต่มันก็แถไปเรื่อย ทุกอย่างมีแต่ช่องโหว่แต่มันก็แถไปเรื่อยไม่เป็นไรให้มันแถไปนะครับ เดี๋ยวรอให้ DSI จัดการไง มันมีทุกยุคทุกสมัยแต่เดี๋ยวนี้ความรู้ข่าวสารสามารถหาได้แค่ปลายนิ้วถูกต้องครับ ผมบอกเลยครับตอนนี้นะครับที่มันออกมาดิ้นเนี่ยนะครับ มันออกมาดิ้นเนี่ย ผมว่าก็เพราะมันรู้แล้วว่ามันจะไม่รอดหรือเปล่า มันรู้ว่าแล้วสิ่งที่มันทำเนี่ย มันต้องโดนแน่ จุดจบของมันเนี่ยคือคุกหรือเปล่า มันถึงได้ออกมาฟาดงวงฟาดงามันถึงได้ออกมาเต้นแรงเต้นกาขนาดนี้ แต่อย่างคดีบอสนะคะสุดท้ายคนโดนก็มีแค่อัยการ2คนนอกนั้นหลุด แต่อย่างคดีบอสนะครับนะคะสุดท้าย2คนก็แค่อัยการ2คนนอกนั้นหลุด ก็ต้องดูนะครับว่านะครับ มันร่วมกันยังไงอะไรกันยังไงนะครับ มันร่วมกันยังไงอะไรยังไงถูกต้องไหมแต่ สำหรับผมมองว่านะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอะสมมตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำตรงไปตรงมาแต่มันมาเปลี่ยนแปลงชั้นอัยการ นะครับ กติกไม่เห็นดิ้นเลย กติกไม่เห็นดิ้นเลย ทั้งอะไรแต่ผมเสียความรู้สึกเสียดายทนายฟาร์มมีโอกาสอะไรนะที่อาจารย์ประเทศบอกคนนั้นเป็นไงครับนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือต้องบอกก่อนว่าคดีของบอสอะเราต้องบอกจริงๆแล้วคดีของบอสอะถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ย ในขั้นตอนของตำรวจอะไม่ได้มีปัญหามันมีปัญหาตรงขั้นตอนของอัยการ คดีของบอสนะ ขั้นตอนของตำรวจอะมันไม่ได้มีปัญหาแต่มันมีปัญหาตรงขั้นตอนของอัยการ เพราะตอนเจ้าหน้าที่ทำสำนวนตำรวจขึ้นมาน่ะรู้สึกว่าความเร็ว180ฝ่า180ฝ่าถูกต้องไหมแต่มาพอชั้นอัยการความเร็วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแค่79กติกไม่เห็นดิ้นเลย กติกไม่เห็นดิ้นเลย ตั้งแต่3 ปีที่แล้วผมก็ไม่เห็นกติกออกมาดิ้นครับ ตั้งแต่3 ปีที่แล้วผมก็ไม่เห็นกติกออกมาดิ้นเลยครับ เพราะเขาก็ไม่รู้จะออกมาดิ้นทำไม คดีบอสตำรวจใหญ่ ยังไม่หลุดนะครับเห็นยังต้องประกันชั้นศาลอะไรประมาณนี้ใช่ครับการแชท IG ต้องเปิดใช้อินเทอร์เน็ตไหม ต้องเปิดครับ การแชท IG ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตครับถ้าไม่เปิดอินเทอร์เน็ตแชทไม่ได้ครับ FC ตั้งแต่เรื่องน้องแตงโมแต่อายุมากไม่ได้คอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากครับ คือคดีบอสอะตอนนี้ที่ศาลตัดสินนะครับศาลตัดสินเนี่ย เฉพาะอัยการ2คนถูกต้องไหมแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นนะยังไม่พ้นนะครับ ยังมีการ อุทธรณ์อีกครับยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์อีก ขานั้นเห็นไปนะดิ้นตามเทคตามปาร์ตี้ใช่ติดตามคุณเอกขอบคุณครับ สำหรับคนนั้นอะผมคิดว่าเขาฉลาดนะครับเขาฉลาด นะครับที่จะไม่ออกมาตอบโต้อะไรอยู่เฉยๆ ก็เขาก็คือไงอ่ะเขาก็คงจะต้องใช้ชีวิตของเขาแหละแล้วเขาก็ คือกติกเนี่ย เขาไม่ได้ตอบโต้กับคนในโลกโซเชียล ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ต้องยอมรับนะครับคนนี้นะครับตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับ คุณจ๊อบคุณโรเบิร์ตคุณกติกสามคนเนี่ย เขาไม่ได้ตอบโต้ในโลกโซเชียลสักเท่าไหร่นะครับ คุณปอกับคุณแซนเนี่ยคุณแซนเนี่ย จะออกมาบ่อยนะครับคุณแซนเนี่ยจะออกมาบ่อยคุณปอเนี่ย เขาก็ไม่ได้ออกมาอยู่แล้วนานๆเขาจะออกมาทีพอออกมาทีพอโดนฟาดกลับไปทีนี่ก็ พอโดนฟาดกลับไปทีก็เงียบไปนะครับโดนฟาดกลับไปทีก็เงียบไป นะครับแต่ส่วนคุณแซนเนี่ยนะครับเขาจะปากกล้าปากเกร่งนะครับเขาก็ จะเหงามั้งเขาน่าจะเหงาหรือเปล่าเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าคุณแซนทำอะไรนะครับก็อาจจะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงนกเลี้ยงงูอะไรเงี้ยก็เลยเหงา ก็เลยหาคนในโลกโซเชียลทีนี้เข้ามาในโลกโซเชียล อยากได้คนคุยนะเป็นกันเองเป็น FC อย่างงู้นงี้ก็มีแต่คน เข้ามาทีไรก็มีแต่คนเกลียดมีแต่คนด่ามีแต่คนว่านะครับ พอโดนว่าโดนอะไรตัวเองก็อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้นะครับตัวเองก็หงุดหงิดงุ่นง่านก็เลยสวนกลับด่าไปด่ากลับกลายเป็นจุดพลุขึ้นมาเลย เหงาแล้วดูออกประมาณนั้นประมาณนั้นเหงาเหงาเหงา แล้วพอเข้าไปปุ๊บแทนที่คนที่ไม่ชอบตัวเองเนี่ยจะใช้เหตุและผลคุยอธิบาย ให้คนเข้าใจเปล่านะครับแซะด่า อยู่แค่นี้นะครับแซะด่า หาว่าเขาโง่มั่งหาว่าเขาไอ้นี่มั่งนะครับ หนุ่มผมยาวเหงานะครับ ปอแรกๆไม่กล้าออก น่าจะติดรอลงอาญาใช่ครับเขา รอลงอาญา3 ปีไง นะครับที่เขาไม่ออกมาเพราะเขารอลงอาญาแต่พอพ้นรอลงอาญาเขาก็เลยออกมาไง แต่เชื่อเถอะครับผมบอกเลยครับว่า เดี๋ยวหลังจาก DSI สรุปหรือหลังจาก DSI ได้ข้อมูลอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องออกมาดิ้นกันอีก เดี๋ยวเขาต้องออกมาดิ้นกันอีกเดี๋ยวเขาต้องออกมานี่กันอีก เพราะตอนเนี้ย เขาก็ยังคิดว่านะมันจบแล้วอะไรแล้ว นะ และเขากำลังดูท่าทีอยู่นะว่า DSI จะไปทางไหนจะไปแนวไหน และก็คิดว่า อันนี้ผมเดานะ น่าจะมีการใช้พลัง เพื่อให้ DSI หยุด ดำเนินการหยุดการสอบสวน นะหยุดดำเนินการหยุดการสอบสวนตอนนี้เขาน่าจะใช้กำลังภายในเป็นอย่างมาก เพื่อจะยุติเรื่องนี้ให้ได้ ครั้งแรกออกมาเกาะ10 วิแล้วหายเลยงานนี้จุกกูรู้ล้มไม่ได้ งานนี้จุกกู ล้มไม่ได้คืออะไรไม่เข้าใจ อะ คือตอนนี้ผมว่าเชื่อแต่ครับว่าเขาพยายามที่จะให้ DSI หยุดคดีนี้ดำเนินคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยโดย ขู่ทุกอย่างนะครับพูดดีๆก็ไม่นี่ก็ใช้วิธีการขู่นะครับใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทั้งที่จริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยครับเอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาขู่ว่า DSI ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ยอมหรอกเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจก็เอามาลุยกันมานะครับลุยกันมาไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ถ้าแอนนาตอบแชท IG ของแตงโมแสดงว่าเครื่องแตงโมต้องเปิด ใช่หรือไม่ ถามว่า คืออย่างนี้ครับ คือถ้าแอนนานะสมมติ เครื่องผมปิด คุณเป็นคนส่ง IG ให้ผม เครื่องผมปิดอยู่ถามว่าส่งมาได้ไหมได้แต่ผมอ่านไม่ได้ ผมจะอ่านต่อเมื่อผมเปิดอินเทอร์เน็ตหรือเปิดโทรศัพท์เท่านั้น แต่ถามว่าแอนนาเขาส่งไปได้ไหมได้ มีปัญหาก็คือภาคหนึ่งภาคเดียวแหละนะครับคือสมมุตินะครับแอนนาส่งไปให้กติกไอ้ส่งไปให้แตงโมได้ไหมแอนนาส่งไปได้ครับแอนนาส่งไปได้ แต่ ถ้าเกิดฝั่งของ แตงโม ปิดเครื่องนะหรือไม่ได้เปิดสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ นะไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้อ่านนะ จนฝ่าทางนู้นน่ะจะอ่านแต่ส่งไปได้แอนนาส่งไปได้ แต่ แตงโมจะตอบกลับได้แตงโมต้องเปิดเครื่องและเปิดสัญญาณโทรศัพท์ ที่แตงโม ไอจีของแตงโมเนี่ยตอบกลับแป๊บๆเนี่ย นะครับตอบกลับแป๊บๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเปิดจากเครื่องของแตงโมเอง ใช้สัญญาณจากเครื่องแตงโมเองหรือ เอา Account IG ของน้องแตงโม ไปเข้าเครื่องอื่น นึกออกป่ะ คือเครื่องน้องแตงโมปิดอยู่นะปิดอยู่ แต่ มีเครื่องเครื่องหนึ่ง เข้า Account IG ของน้องแตงโม แล้วเป็นคนตอบอันนี้ก็ได้ ผมถึงได้บอกไงว่าไอ้ตรงตอบแป๊บแป๊บเนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่เขามีการเช็คหรือเปล่า ว่าขณะนั้น IG ของน้องแตงโม โผล่มาจากเครื่องไหนเครื่องไหนเป็นคนล็อกอินแล้วเครื่องไหนเป็นคนส่งคำว่าแป๊บแป๊บ เรื่องโทรศัพท์นี่งงสรุปมันเป็นยังไงมีโทรศัพท์2เครื่องแต่รายทำไมดันเป็นรายเดียวกัน ตอนนี้รุ้นนะครับปปชนะครับและก็คุณลีปปชไว้ใจบ่ได้ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องโทรศัพท์1เครื่องงงสรุปเป็นยังไงมีโทรศัพท์2เครื่องแต่ลายทำไมดันเป็นลายเดียวกันตอนนี้ทำได้ครับ สมัยก่อน1เครื่อง นะครับโทรศัพท์1เครื่อง ต่อ1เบอร์ นะครับ1เครื่องต่อ1ลายถูกต้องไหมฮะ แต่ตอนนี้มันมี สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสมมติผมเนี่ยเองเนี่ยผม2เครื่องเห็นไหมอันนี้ผม2เครื่อง เครื่องที่ไลฟ์สดเนี่ยเครื่องหนึ่งเครื่องผมเครื่องหนึ่งแต่ LINE ID เดียวกัน LINE ID เดียวกันเนื่องจากว่ามันมีระบบ ให้สามารถที่จะอันนี้เป็นลายหลักอันนี้เป็นลายรอง เครื่องนี้เป็นลายหลัก แต่อีกเครื่องที่ผมไลฟ์สดเนี่ยเป็นลายรอง นะครับ ฮิปโปโท 20.26 พี่เดฟทักไป 20.36 กติกโท 20.40 แอนนาทักไป 21.56 แตงโมตอบเวลา 22.21 เดี๋ยวนี้มีข่าวค่ะสามารถใช้2รายถูกต้องครับ ถูกต้องครับสมัยก่อนไม่ได้ครับแต่สมัยนี้ได้แล้วนะใช้รายเดียวกันเนี่ยแหละ นะแต่ใช้2เครื่อง แต่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์2เบอร์ใช้รายเดียวไม่ได้ รายเดียวใช้2เบอร์ก็ไม่ได้ โทรศัพท์สัญญาณหาย 20.10 นะครับสัญญาณเปิดสัญญาณ 20.19 3 ชั่วโมงกับ 9 นาทีก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกไงว่า ไอ้ประเด็นเนี้ยนะประเด็นเนี้ยผมตั้งคำถามถึงเจ้าหน้าที่ไง ว่า คุณเอาโทรศัพท์ไปตรวจสอบหรือเปล่า คุณเอาอินสตาแกรมของน้องเนี่ยตรวจสอบหรือเปล่า ว่านะครับเช่นช่วงเวลา 20.36 เนี่ยไอ้ ฮิปโปโทรเนี่ย 20.26 เนี่ย โทรและฮิปโปบอกมีคนรับ และเป็นเสียงของแตงโม คุณตรวจสอบหรือเปล่าว่ารายเนี่ย รับโดยเครื่องของน้องแตงโมหรือเปล่า พี่เดฟทักไปในเวลา 20.36 เนี่ยแล้วมีการตอบกับพี่เดฟเนี่ย มีการเช็คหรือเปล่าว่ารายเนี่ย ส่งมาจากเครื่องไหน นะสมมตินะครับผมใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักแล้วเป็นเครื่องรอง เวลาที่ ใช้เครื่องหลักส่งมันก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งว่าเครื่องนี้เป็นคนส่งไปและผมใช้เครื่องรองส่งมันก็จะเป็นเครื่องข้อมูลของเครื่องรองว่าเครื่องรองเป็นคนส่ง เหมือนกันว่าไอ้ประเด็นเนี้ยเขามีการตรวจสอบตรงนี้หรือเปล่า กติกโทรหาเวลา 20.40 อันเนี้ยโทรไม่ติด นะแล้วแอนนาทักไปเวลา 21.56 เนี่ยแล้วโมตอบเวลา 22.21 เนี่ย ที่โมตอบมาเนี่ย เครื่องไหนเป็นคนตอบ เครื่องหลักของน้องแตงโมหรือเครื่องอื่น ในการตอบอันเนี้ยผมกำลังตั้งข้อคำถามว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่า ข้อมูลเชิงลึกมากครับ1เครื่อง2รายแต่ต้อง2เบอร์ อันเนี้ยตอนเนี้ยนะครับตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับมันมี 22.21 ถ้าเครื่องแตงโมเปิดใช้ ตอน IG ตำแหน่งเรือ 22.21 อยู่แถวไหน สถานีสัญญาณแถวนั้นก็ต้องมีบันทึก ก็นั่นแหละครับผมถึงได้ตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่าไง เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่า และในการตรวจสอบเนี่ย เอาแต่ฝั่ง ของแอนนา มาแต่ไม่ได้ตรวจสอบของฝั่งน้องแตงโมหรือเปล่าว่าที่น้องแตงโมตอบอะ ตอบจากเครื่องตัวเองหรือเปล่า 22.22 GPS แทงนิ่งอยู่แถวจรัญ92อันเนี้ย คือตอนเนี้ยนะครับ เขาเอาอะไรครับ คือวันเนี้ยผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อมูลออกมา ว่า โทรศัพท์สัญญาณหายไป ตั้งแต่เวลา 20.10 จนถึงเวลา 23.19 สัญญาณโทรศัพท์หายไปถูกต้องไหมเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยสัญญาณโทรศัพท์แสดงว่าข้อมูลนี้เท็จข้อมูลนี้ไม่จริงนะข้อมูลนี้มโนบางแจ็คหลอกแล้วแหละบางแจ็คจะงูอย่างนี้เพราะเวลา 20.3 20.26 นะพี่โปยังโทรหาอยู่เลยนะ 20.36 พี่เดชจะโทรหาอยู่เลยนะ เวลา 22.21 เนี่ยนะ 20.21 เนี่ยแตงโมยังตอบ แอนนาอยู่เลย แล้วโทรศัพท์มันจะปิดสัญญาณไปได้ยังไง นี่คือสิ่งที่เขาออกมาโต้ว่าเป็นแบบนี้ แต่พอเราไปดูอีกทีนึงเนี่ยครับเราไปดูข้อมูลเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ครับที่โทรศัพท์ของน้องแตงโมเนี่ยจะหาสัญญาณหายไปตั้งแต่เวลา 20.10 จนถึงเวลา 23.19 เนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ย แต่ การที่วันนี้ฮิปโปโทรหาเนี่ยถามว่าโทรหาได้ไหมหาได้เพราะเอาเครื่องอื่นไงที่ไม่ใช่เครื่องของน้องแตงโมอ่ะแต่เข้าไลน์ของน้องแตงโมหรือเปล่า แล้วเอาเครื่องนับอื่นเนี่ยตอบ ไลน์ของน้องแตงโมหรือเปล่า เอาเครื่องอื่นเข้า IG ของน้องแตงโมหรือเปล่าในการตอบ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าง่ายๆเลย โทรศัพท์ผมปิดสัญญาณไม่มีแต่ผมเอาโน้ตบุ๊กเข้า IG ตอบได้ไหมล่ะ ก็ตอบได้ไง จริงป่ะ ผมเอา iPad เข้า IG ตอบได้ไหมล่ะก็ตอบได้ไงผมเอาเครื่องของแฟนผมเข้า IG ผมตอบได้ไหมล่ะแต่เครื่องผมปิดอยู่นะ พอมาเช็คปุ๊บเครื่องผมปิด มาเช็คปุ๊บเครื่องผมปิด แต่ผมใช้โน้ตบุ๊กตอบอะ ถามว่าได้ไหมได้ครับถ้าเกิดไลน์นั้นนะ คุณนะใส่อีเมลแล้วอะไรไว้แล้วคุณไป login อีกเครื่องหนึ่งได้ คุณสามารถไป login อีกเครื่องหนึ่งได้แต่เครื่องนี้ก็จะหลุดทันทีนะเครื่องนี้ สมมติ นะครับเครื่องนี้คุณหายไป แล้วคุณน่ะจำ รหัสจำเมลได้คุณก็ไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้จะหลุดทันที ไลน์คุณจะย้ายไปอยู่อีกเครื่องหนึ่งทันที คุณนิ่งหรือเปล่าครับพี่เอกส่วน IG สามารถใช้ได้กับเครื่องเล่นนะ ต่อ1 user ครับ เข้าจากคอมได้แล้วไลน์ก็เข้าจากคอมได้ ไลน์เนี่ยก็เข้าจากคอมได้ และอย่างที่ผมบอกว่าเครื่องนี้ นะผมหาย เครื่องผมหายไปเลย ถูกป่ะแต่ผมสามารถเข้าไลน์ของผมได้เพราะผมจำอีเมล และ password ที่ผมตั้งเอาไว้ ผมก็มาเข้าไลน์แล้วผมก็ใส่ เมลของผมใส่ password ของผม ไลน์ผมก็จะไปอยู่เครื่องใหม่แล้วแค่นี้เอง